ผมทั้งหลายวันนี้ก็เป็นวันที่สี่ของการเดินจาริกธุดงค์ ของคณะสงฆ์วัดป่าธรรมวงศารามของเรานะครับ วันนี้มีเด็กน้อยมาเดินด้วย น้องปลื้มนะ ถ้าจำได้ ทุกปีเขาก็จะมาเดินกับพระอาจารย์ จะได้นำพาเราท่านทั้งหลายได้ไปดูภาพบรรยากาศนะของการเดินวันที่สี่ พระภิกษุสามเณรแล้วก็ญาติโยม นะหลังจากเมื่อเช้าได้ทำกิจวัตรทำวัดสวดมนต์ฉันภัตตาหารเสร็จก็ ออกเดินทางต่อนะครับ ฝากด้วยโยมท่านไหนที่เข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นการบูชาธรรมเป็นการถวายกำลังใจ มีคลิปแรกที่พระอาจารย์ไลฟ์สดมีโยมแชร์ไปประมาณหมื่นกว่าครั้งนะ หมื่นกว่าครั้งนะฮะ ก็อยากให้โยมได้แชร์ไปนะได้เห็นก็จะได้เป็นบุญตาอ่ะให้เราท่านทั้งหลายได้ไปดูภาพ ของเรา
องค์ใด พระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกะเลสมาร บ่มีมน มีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวคนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอคากันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุข เกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิธจักร สุจรัต วิมลใส เห็นเหตุที่ไกล ไกล ก็เจนจบ ประจักษ์จริง กำจัด น้ำใจ หยาบ สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอ ประนดน้อม ศิระกล่าวบังคมคุณ สัมพุทธการุณยภาพนั้น นิรันดร
แม้ ไม่ได้ เป็นศูนย์แสง อันแรงกล้า ส่องนภาให้สกราว พราวสดใส ขอเป็นเพียงแค่แสงแห่งแรงใจ ส่องทำให้มวลชน บนแผ่นดิน ขอยืนหยัด กัดฟันขยันกล้า เผชิญหน้ากับเพศภัยในทุกถิ่น ประกาศธรรมองค์สัมมาเป็นอาจิน แม้ชีพสิ้นยอมพลีร่างเพื่อสังคม เห็นตะวันจะลับฟ้าพาให้คิดถึงชีวิตอายุไข ใกล้สิ้นแสง ชีวิตเอ่ยเคยเลิศลอยเริ่มถอยแรง การแสดงบทชีวิต ใกล้ปิดลง เมื่อที่ลำหายจากปลายฟ้า